สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่นุนะครับจะมาทำคลิป วี เอส นะฮะวันนี้เราจะทำ วี เอส ระหว่างร้านโชห่วย วี เอส มินิมาร์ทนะฮะวันนี้เราจะมีงบห้าร้อยนะครับสำหรับสองทีมตอนนี้ยังไม่มีการแบ่งทีมกันนะฮะเดี๋ยวจะมีการแบ่งทีมกันนะก็เดี๋ยวพี่นุนะฮะจะอยู่คนละทีมกับพิงค์แล้วกันเพราะว่าพิงค์เนี่ยเป็นทีมงานที่เก่าแก่ที่สุดแล้ว
แก่ที่สุดแล้วเก่าแก่
เก่าแก่
ที่ทำงานมานาน
อ๋อเขาแก่
เออเออเออพูดอย่างนั้นก็ได้
อายุอายุการทำงานอายุการทำงาน
พูดอย่างนั้นก็ได้ พูดอย่างนั้นก็ได้มา
โห
ก็จะอยู่คนละทีมกัน มา
ถ้าโตฉุบเหรอคะ
ทำมาเท่าไหร่สามสามสิบปีแล้วนะ
โห สามปีพอค่ะ
เออ
มึงบ้าหรือเปล่า
แล้วก็อีกสองทีมเนี่ยเดี๋ยวจะให้ปล่อยฉุบกันหรือเปล่าวะหรือจับอีกทีนึง
ไม่จับแบบ
ไม่จับแล้วเหรอ
เราต้องโตฉุบกันแล้วเพื่อนเลือกหรือเปล่า
เลือกเหรอ
เลือก
เอาเรื่องเรื่องทีม
กูไม่เอาโย กูไม่เอาโยกูไม่เอาโย
เอ้า
เนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมไม่เอาผมอ่ะ
ฮะ ไม่รู้
จำวันนั้นที่เราไปด้วยกันไหม
ไปไหนอะ
ไม่ไม่รู้
แฉดิแฉดิ
วันไหนวะน่ะ
แฉเลย
ไปไหนวะมา
เจ้าดิ
ที่เราคุยกันในรถอ่ะอันนั้นเรื่องกูนี่หว่า
มา เรื่องมึงที่วะ
เรื่องมีแต่เรื่องกู
จบเลยมึงอ่ะ
เอานี่ให้ลูกทีมปั่นชุบเลือกกันเอาใครนะเลือกจะได้ไม่ว่าพี่
โอ้
อ๋อ
ลำเอียง
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
มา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 
อ่ะอ่ะ
ปั่นชุบแล้วแต่จะเลือกใครเป่ายิง
ไอ้
ชุบชุบ
ฮ่าเลือกไง
เอ้เลือกใคร
เอาเลือกเลย
เขาไม่ต้องการเราอะ
อ่าเลือกเลือกเลือกแหละเลือกเลือกดิ
เลือกเหรอ
เลือก
เอาเรื่องเรื่องทีม
กูไม่เอาโยเอาเลือกเลย
เลือกใคร เขาไม่ต้องการเราอะ
อ่าเลือกเลือกเลือกแหละเลือก
เลือกพี่แล้วกันเลือกพี่แล้วกัน
เ
เลือกพี่
กูไม่เอามึงเลือกเหรอ
เลือก
เอาเรื่องเรื่องทีม
กูไม่เอาโย
กูไม่เอาโย
ชุบ
เลือกพี่แล้วกัน
เลือกพี่แล้วกัน
มันเป็นเกมพี่ตั้งกฎไว้แล้ว
ฮะ
พี่เกียวมาดิพี่เกียวมาดิ
พี่ตั้งกฎไว้แล้ว
อ๋อเขาเรียกว่าหุ่นไซส์พอดีตัวกัน
มาจับฉลากนะ
โห
อ่ะติ๊งจับ
โอ้โหสูงจัด
โอ้โห
เฮ้ย
ยังจะพยายาม
ยังจะโดดถึงอยู่
อ่ะ
อันนี้อะ
พี่ให้ก่อนเลยมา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 
ไปก่อนเลยเหรอคะ
เปิดเลยเปิดพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ไอ้มินิมา
เฮ้ย
ร์ท
โชห่วย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมินิมาร์ทดิ
เฮ้ยโชว์หวยดีกว่าเห็น โชว์หวยดิ
โชห่วยโชห่วย
ของคุณภาพ
โชว์หวยมีของเยอะกว่า
โอ้ยมินิมาร์ทมินิมาร์ทเยอะ
ของเยอะหลากหลาย
อันนี้ก็ของเยอะ
มินิมาร์ทแบบใหญ่
มีในหมาดไว้
ใหญ่
มัน
หวยแค่เนี้ยตัวหวยแค่เนี้ย
อะไร
ของ
มินิมาร์ทแบบใหญ่แบบ
ของเยอะกว่ามินิมาร์ทอะของเยอะกว่า
เอาแต่ราคานี่แบบสูงริบลิ่วเลย
ราคาแพง โชว์ห่วยดีกว่าเห็น
มินิมาร์ท
พวกเราคนไทย
โอ้ย
ใช้โชว์ห่วย
มินิมาร์ทก็คนใช้เยอะครับ
จะเปิดโชว์หวยใช่ไหมคะ
โชว์ห่วยเอา
เออ
ร้านเจปานีนะฮะสี่แยกวัดคนใต้
ว่านะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านโชห่วยแล้วก็เดี๋ยวทีมนู้นจะไปมินิมาร์ทแล้วเราก็เอาของมาวัดกันเลยว่างบทีมละห้าร้อยเนี่ยไม่มี
อ่า
fix อะไรก็คือซื้ออะไรก็ได้ที่อยู่ในร้านนะครับมาดูว่าบางคนอาจจะมีเงินแต่ก็ ไม่มี ไม่มีอะไร
ไม่มีอาหมอง ไอ้มีอาหมอง
โอ้โหอ่ะโอเคไปแยกย้ายกันไป
เจอกัน
ครับมินิมาร์ทที่เดินไปนะเดี๋ยวชงไหวเอารถไป
เอ้ามีก็มีรถเหมือนกัน
อ่ะตอนนี้เราก็มาร้านที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านเราแล้วบ้านดงขี้เหล็กนะครับห้าร้อยบาทเราจะไปซื้ออะไรกันบ้างไปครับ
ห้าร้อยบาทนี่ชิวๆของเต็ม
โอ้โหโยของเต็มเลยอ่ะ มินิมาร์ทห้าร้อยบาทได้สองชิ้นสองชิ้นก็หมดแล้วอ่ะ
ถึงแล้วครับผมมินิมาร์ทครับผมโอ้โห
ดีกว่าเห็นเห็น
ไม่ได้แย่มินิมาร์ทอ่ะ
เราไปเข้าแอร์เย็นๆดีกว่าค่ะให้เขาตากแดดตากลมแบบไอร้อน
ใช่ครับ ตากควันท่อรถ
ของอุณหภูมิเชียงใหม่ เดี๋ยวเราเข้าไปจิบแอร์เย็นๆ
ใช่ครับเราตากแอร์เย็นสบายสบายชิวๆอ่ะ
มีไอติมด้วย
ดูโอ้โห
มีไอติมด้วย
ว่าร้านใหญ่กว่ามินิมาร์ทอีกนะ
จริงจัง
จริงมามาดูมาดู
เฮ้ยมีขนุนด้วยพี่
โอ้ดูดิมินิมาร์ทจะมีหรอขนุนนะฮะ
มีขนุน
เนี่ยโอ้โหเนี่ยแก๊กฮวยมีฟอง <laughs> ร้านโชว์หน่อยนะบอกเลยนะเปิดกินได้เลยเดี๋ยวเขาไปจ่ายตังค์นะฮะนี่มินิมาร์ททำไม่ได้นะเฮ้ยนี่
จริง
บางทีนะกว่าจะต้องไปต่อแถวยาวนะจ่ายตังค์นะ
เออ เออ
แล้วดูนะไม่ค่อยรู้เรื่องแบบพิงไก่คิวนะโอ้โหตายเลย
ตายจบ
โอ้โหจบเลยพี่จะบอกให้
จบ ลูกชิ้นลูกชิ้นก็มี
มีตะกร้าไหม
โอ้หาเลย
เอาตะกร้ามาใส่ดิห้าร้อยน่าจะได้เยอะอยู่อ่ะ
นี่นะคะของเรามีรถเข็นนะคะ แต่ฝั่งนู้นอ่ะ
ตะเข่งครับเขาแบบถือตะเข่งที่เขาใส่ผักกันอะ
อุ้ยพี่ว่าตะเข่งนี่ยังได้เหรอเขาไม่ได้ถือสองไม้สองมือสี่ไม้สี่มือกันเนาะแบบบางร้านเขาไม่มีนะ
อ๋อใช่ครับแต่บางร้านก็อาจจะมีครับ
ถือเอาเองอ่ะ แต่เราไม่ต้องถือของหนักนะคะ บอกไว้ก่อนแค่นี้แหละค่ะ
ใช่ครับแล้วก็แอร์เย็นสบายๆครับชิวๆไป แค่นี้ก็ โอ้ <laughs> โหจอดเกิน
บางอย่างนะพี่จะบอกนะในมินิมาร์ทไม่มีนะแต่ที่นี่มีนะ นี่ อินทรีแดงห้าบาทมินิมาร์ทไม่มีแน่
แล้วก็ไม่มีอันนี้ด้วยพี่ไอติมโบราณ
ไอไอโยโย โยเอาลังใส่ก็ได้ปะ
กำลังนำเสนอไอติมโบราณ
กูไม่ฟัง
เอาเว้ยมีไอติมด้วย
ว่าร้านใหญ่กว่ามินิมาร์ทอีกนะพี่จะบอกให้
ลูกชิ้นลูกชิ้นก็มีแล้วก็ไม่มีอันนี้ด้วยพี่ไอติมโบราณกำลังนำเสนอไอติมโบราณ
ไอไอโยโย กูไม่ฟัง
那个比赛哇
ไอติมโบราณแวะมาสักหน่อยนึง
ไอติมโบราณเออแวะแวะผมหน่อย
ไม่มี กำลังร้อนๆเลยอันอันอันเท่าไหร่วะ
อะไรเย็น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 
ลูกติมโบราณเท่าไหร่ มายี่สิบเอ็ดบาท
เย็นปลาได้สามชิ้นละ
มึงกินเลยมึงกินเลยนะเพราะมันละลายแน่ออกมา
พวกนั้นจะมีหรือเปล่าอ่ะกุ้ง
ไม่มีหรอก
กุ้งสด
เนี่ยปลาสบะจะมีแน่ๆ
ถึงของเราจะแพงนะคะ แต่ว่าคุณภาพ
โอ้โหของคุณภาพดีครับเนี่ยมันพวกแบบว่า
เฮ้ยมีเปล่าเนี่ยเกี๊ยวซ่าเอาไส้กรอกไหมไส้กรอกไปทอดอ่ะที่ออฟฟิศ
โอ้ยหกสิบห้าบาทเอ้ยได้ครับได้ครับ
อุ้ยถูก เอาไปไปเผื่อเขาด้วยเอาไปเผื่อ
เผื่อเขาเผื่อเขาโอ้เผื่อเขามีอะไรกินเอากี่อันครับ เอาหนึ่งฮะ
อันนี้เผื่อทั้งออฟฟิศนะคะ
ครับ
แบบ
เราจะมีการซื้อเผื่อเขา
คุณภาพแบบแพ็คอย่างดีค่ะ เดี๋ยวให้คนดูเขาตัดสินใจว่าอันไหนมันจะดีกว่าเองอะค่ะ
นี่นี่เอานี่อันนึงเอานี่อันนึง อันนี้มินิมาร์ทไม่มีแน่ๆอันนี้กี่บาทครับ หกบาทอันนี้
ไม้ละห้าค่ะ
อุ้ย
ห้าบาท
ไม้ละห้าบาทเหรอเฮ้ยไอโย
ห้าบาท
เดี๋ยวเอาสักห้าสิบไหมได้สิบไม้
อ่ะน้ำจิ้มก็มีอ่า
โอ้น้ำจิ้มฟรีอีก
ร้อยหนึ่งเลย ร้อยหนึ่งเลยพี่ร้อยหนึ่ง
ฟรีน้ำจิ้ม
ฮะ ร้อยนึงเลยเหรอ
เผื่อ
สองถุงเลยใส่
สงสารฝ่ายตรงข้ามสักหน่อยนึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม้เลยบ้า
ใส่สิบเอ็ดเลยใส่สิบเอ็ดเลย
เฮ้ย ไม่มีนะมินิมาร์ทไม่
แถม
กูจะเอาอะไรมาสู้ ตายแล้ว
นี่ผมใช้อยู่อันนี้
เฮ้ยอันนี้แค่ยี่สิบเก้าอ่ะ
ใช้อยู่
เอาไปติดออฟฟิศไว้ด้วยเอาไว้เอา
ผมว่าผมจะซื้อแพมเพิร์สให้โยไอโยครับมันชอบฉี่เลือดลอดที่นอนบ่อยก็เลยแบบอยากซื้อให้มัน
โยเนี่ยนะ
ใช่ครับบางทีมันเผลอๆครับเผลอบ้างอะไรเงี้ยตอนฝึกงานด้วยกันนี่โอ้โหฉี่บ่อยครับก็เลยแบบต้องแบบซื้อให้น้องสักหน่อย
อี อืม แต่ไม่เอาเราไม่ขนาดนั้น
ราคาแพงจัด
เอาซื้อขนมไปฝากดีกว่า
ไม่เลยผม ผมซื้อถุงยางให้ไม่ได้แบบถุงยางสิบบาทซื้อให้ใส่
ถุงยางอะไร
ใส่เงี้ย
ถุงยางอะไรวะ
ถุงพลาสติกถุงพลาสติก
อ๋อเออ
เหมือนมึงเหวออะ
อันนี้อะไรอะครับ
มะม่วงแผ่น
เท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบสองบาท
สิบสองบวกสิบสองี
อ่านี่ก็ม
ดีกว่าไปมินิมาร์ทอีกอะ
ไม่มาอะไรก็ไม่รู้
นี่นี่นี่อันนี้นี่แพ็คเท่าไหร่เนี่ยเป็นแพ็คเลย
ขายนี่ห้าสิบ
ห้าสิบห้าเป็นแพ็คเลยนี่อันนี้อิ่มเลยอะโยนี่ โอ้โห โอ้โหกับข้าวครับกับข้าวตายแล้ว
เฮ้ยพี่นุ่นเขาจะใส่แว่นไหมอ่ะ
รวยจัด ไม่น่ามีหรอกแว่นอ่ะ
เนี่ย แบบ
โอ้โห
หรูๆหน่อย พี่นุ่นไม่น่ามีอ่ะร้านโชห่วยอ่ะ
ราคาก็ไม่ถึงร้อยนะเนี่ย
เออ
ลดราคาด้วยโอ้โหเนี่ยจะมีไหมอย่างขนมอย่างเงี้ยเนี่ย
เฮ้ยเอาแพ็คอย่างนี้ไปให้เขาด้วยไหม
ขนมแบบของหวาน ได้ครับเนี่ยไม่ฝากเขา
ได้ยี่สิบสี่บวกสองก็ยี่สิบหกชิ้นก็แค่ห้าสิบสองบาท
ผมก็อยากกินอันเนี้ยอ่ะ
โอเคเท่าไหร่
สามสิบแปดบาทครับ
ร้อยแปดสิบสี่บาทแต่ว่าเราไม่ร้อน
โอ้เหลือ
เอากับข้าวดีกว่าวะ กับข้าวถุงเท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาทวิแคบหมู น้ำพริกนี่กระปุกเท่าไหร่ครับ น้ำพริกตาแดงนะฮะแต่ว่าไม่มีข้าวเหนียวนี่ว่ะ เอามีด้วยเหรอครับเอาข้าวเหนียววะ
เอาเอา
เอาข้าวเหนียวสิบบาทน้ำพริกสิบบาทเป็นยี่สิบว้ายหมดไปสองร้อยเองอะ
มาดูข้าวเว็บค่ะทุกคน อุ้ยเขาจะอุ้ยเขาจะมีหมูกรอบไหมอ่ะหมูกรอบแบบดีอ่ะเอานี้ราคาไม่แพงเก้าสิบแปดบาทแต่มีคุณภาพค่ะเอาไปเว็บได้ด้วยแล้วกินได้หลายมื้อเอาไหมเคียวกินหมูกรอบป่ะ
แปดบาท กินครับกินครับ
ไอโยเดี๋ยวไอโยมันมันแย่งเรากินแน่นอน
เออพูดถึงหมูกรอบผมอยากซื้อยาสีฟันหน่อยพี่
ก็ยาสีฟันได้
ซื้อซื้อฝากโยหน่อยโยมันฝากฝาก
บูลลี่เนาะ
ไม่นอนใกล้ๆยังไม่ได้เลย
และเราก็กลับมาแล้วครับผมในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงที่เราไปมานะครับมาเอาทีละทีมดีกว่า
โอเค
อ่ะ
เอาของถูกก่อนแล้วกัน
เอาของ
ของถูก
อะไรมาของทุงของถูก
เอาก็ทีมที่ได้แบบถูกๆอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
โชห่วย
ไม่โชห่วยมันก็ไม่ใช่ว่ามีของถูก
อ่า
อันนี้มัน ไว้ดูแล้วปริมาณก็แพ้แล้วอ่ะ
มึงสองคนไปตกลงกันก่อน กูรอได้
เอาทีมไหนแล้วก่อนเราดีกว่าเพราะทีมเราเป็นผู้ชนะอยู่แล้ว
รอเรา
เอาแบบ
เอาแบบ
basic basic ก่อน
ง่ายๆก่อนง่ายๆ
น้ำอัดลมแม่
เฮ้ย
มีกี่ขวด
เอา
เอาเลยเหรอเอาทีเดียวเลยเหรอ
เยอะเยอะหรือเปล่า เยอะเยอะ
เออทีเดียวเลย
เอาแบบเย็นๆเลยกลับมาร้องออกมา
หรือเปล่า
มา
เออ
ไปซื้อมากี่ขวด
สอง สาม
มา
อ่าอ่า
สี่
อ่า
ห้า
โอ้มี ร้อนๆอย่างเงี้ยต้อง
สปอนเซอร์
แล้วอันนี้จำได้เหมือนกัน
น้ำทั่วไปเลย
อันนี้ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ
โอ้ยไอ้จำจำแบบที่แบบ
โอ้ย เนี่ย
เดี๋ยว อันนี้
อะไร
มันคุ้มมาก
อันนี้ก็คุ้มนี่ราคาอันนี้ซื้อสองแล้วก็ลดราคาอีกด้วยเนี่ยมินิมาร์ทเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆเขามี
ราคาด้วย
โย
โปรค่ะ
ใช่ครับ
โปรโมชั่นเอาเรามาลูกชิ้นสิบแถมหนึ่งเฮ้ยมึง เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ
เออเรียบร้อยน้ำยังไม่หมด
จบแล้ว
น้ำยังไม่
โอ๊ย
อ๋อน้ำโอ
หมดน้ำยังไม่หมด
น้ำยังไม่หมด
เคโอเค
ลืมลืม
โอเคโอเค
อ๋อ
ลืม
โอเค
นี่น้ำยังไม่หมดครับท่านผู้ชมบอกไว้ก่อนว่าทีมเราหมดไปสี่ร้อยเก้า
กินเน้นความอร่อยครับ
เก้าเก้าสี่ร้อยเก้าเก้า
สิบเก้า อันนี้หมดแล้วอะไร
เป๊ะค่ะห้าร้อยเนี่ย
เป๊ะเลยครับห้าร้อย
ตังค์ยังไม่พอตายห่า
ไม่โอ๊ยไม่พออะไรเราแบบเป๊ะ
โอ้
เราเป๊ะค่ะ
เอา
เขาบอกว่าอะไรนะ
โปรโมชั่นใช่ไหม
โปรโมชั่น เรา
หาไม่ได้อีกแล้ว
เราก็มีโปรโมชั่นนี่
ลูกชิ้นเอาออกมาออกมานี่
ลูกชิ้น
โอ้โหลูก
สิบไม้
แถมหนึ่ง
สิบไม้แถมหนึ่ง
แถม
ไม้
นี่
หนึ่ง
เราก็มี
กี่บาท
มาห้าบาท
ไม้ละห้าบาท
อ่ะแถมห้าบาทเองอันนี้ขวดละสิบสามแถมสิบสามบาท
เดี๋ยวนี่นี่
อันนี้อยู่ท้องไงกินแล้วอร่อย
เขาหลอกขาย
เอ้าที่โชห่วยก็สิบกว่าบาทเหมือนกัน
เนี่ย เป็นทาสการตลาด
เอ้า
โอ้โห เนี่ยไม่ได้อยากกินแล้วซื้อมาเนี่ยอยากกินหรือเปล่า
อยากกินอยากกิน
อยากกินผมอยากกิน
โอ้โห
ก็เลยซื้อไปลดราคาพอดี
นี่ลูกชิ้นเคยกินนี่ทุกวัน
โอ้ยผมกินบ่อยครับ
นี่
อุ้ย
กินบ่อย
นี่นี่ดมดม
กินบ่อยแล้ว
กินบ่อยผมกินบ่อยแล้ว
นี่ดม นี่ไม่เท่านั้นน้ำจิ้มนี่ก็ถุงละยี่สิบแล้วนะ
โกงแล้ว อันนี้นะคะโกงไหม
ไม่โกงไม่โกง
อ๋อ
อ่ะมีอะไรมีอะไรที่โปรโมชั่นเจ๋งๆไหม
อันอันนี้คิวเขาออกมาให้เพื่อน
อันนี้อ่ะโยไอ้ซื้อมาฝากเลย
อ่ะ อะไร
มันปากเหม็นน่ะมันปากเหม็นน่ะ
วายบุรี
แรงว่ะ
เออ
แรงว่ะนี่
เอาวางเลยวางเลย
ซื้อมาฝากเลยเนี่ย
อะไร
อยู่
นี่โยนี่เลย
ขนม
เราแบ่งปันเพื่อนด้วยเป็นไง
แพ็คเลย
ซื้อมาเป็นแพ็คเลยเป็นไง
เฮ้ย
มีเปล่า
นี่
นี่มีแบ่งปันเหมือนกัน
โอ้เดี๋ยวก็มีเอ๊ะ
ไม่เราห่อละห้านี่ห่อสองละสองโอ้โหงก
โอ้ยแค่มันน้อยไปนะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเรามีอีกสุดท้าย
งก
มีมี
สุดท้ายเรามีของคอมโบ
มี
ซื้อให้เพื่อนซื้อละสองนี่
ค่ะ
โอ้โห
เคยกินไหมขอนตูมตามนี่
บอกเลย
เคยกินเปล่า
โอ้โห
กินน้ำตาลเยอะดิ
โอ้โหนั้นไม่มีเนาะ
แล้วกูก็ลอก
ช็อกโกแลต โอ้โห
<laughs> จบ
เอามามีอะไรเอามาเออ
นี่
อันนี้
เอ้ยอันนี้ลูกอมอันนี้แบบแก้เจ็บคอเราพูดกันเยอะไงเราพูดกันเยอะ
อ่า แหกปาก
พูดมากเจ็บคอ
คุณมาก
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เอ้ยยาย
โอ
เดี๋ยวตาเราดิเดี๋ยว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 นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
้เนี่ย ให้เขาก่อนนะ
นี่ซื้อแบ่งเพื่อนอีกแล้ว
เออ
นี่แพ็คหนึ่ง
เออ
อิ่มด้วย
เดี๋ยว
ไม่ได้อยากกินอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามาอย่ามา
นี่
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ ดู
โอ้โห
อ่ะอ่ะอ่ะ
มีอะไรไหม
ออฟฟิศเราเหม็นถ้าเหม็นดับกลิ่นได้
อ่าซื้อเทียบกลิ่นมาให้
เนี่ย
จริงๆไม่เหม็นหรอกผมตดเองอ่ะ
อุ้ย
เลยผมตดเองอ่ะ
อุ้ย
เลย
น่ะ
เนี่ย
ที่ตัวเองอยู่แล้วเนี่ย
มึงบูลลี่ตัวเองทำไมมึงไปตบติ่ง
อ๋ออ๋อ
เออ
เขา
มีอะไรให้ออฟฟิศบ้างไหม
เออ
ให้ออฟฟิศ
นี่นี่ไง
นี่
อันนี้อันนี้ทำอะไร
นี่ไง
โอ้ย
เป็นไง
โอ้ยเดี๋ยว
โหใช้เงินโคตรเปลืองออฟฟิศเรามีโคตรเยอะ
มันมาเผื่อ
ห้าบาทห้าบาท
โอ้โห ใช้เงินแบบโดยไม่คิดตระหนักไม่ดูเนี่ยแล้วทีมพ็อปอ่ะ
ห้าบาทเอง
ไม่แล้วเวลา
ไม่ถามทีมพ็อปอ่ะ
เรียบร้อยเลย
มึงซื้อมั่วเนี่ย
เอออะไรเนี่ย
ไม่พี่อะซื้อเองผมไม่ได้หยิบเลย
เอากูเหรอ
จบแล้ว
ไอ้เหี้ย นี่นี่เอานี่อันนึงเอานี่อันนึง อันนี้มินิมัทไม่มีแน่ๆ
อันเนี้ยมินิมาร์ทไม่มีแน่ๆ
เรียบร้อยเลย
มึงซื้อมั่วเนี่ย
เอออะไรเนี่ย
ไม่พี่อะซื้อเองผมไม่ได้หยิบเลย
เอากูเหรอ
จบแล้ว
ไอ้เหี้ยมีอะไรไหม
มีกับ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะกับข้าว
นี่ มีเปล่าส้มแซ่บ
เฮ้ยเฮ้ยเราก็มีเราก็มีเนี่ย
อ้าว มีเปล่า เออ
เนี่
อะไร
เนี่ย
ยมีหรือเปล่า
อะไรวะ
เนื้อสามชั้นน่ะ
เออหมูสามชั้นทอดกรอบ
โอ้
มีไหมสามชั้น
หมู
อันนี้
ทอดกรอบ
หมูก็มีนี่หมู
เดี๋ยว นี่
ทอดกรอบ
ไม่โยกินได้เลยอันนั้นอ่ะ
เอออันนี้
คอเลสเตอรอลศูนย์
อันนั้นต้องทำไง
อันนี้จะทำอะไรอันนี้
เวฟ
เวฟ
ต้องเวฟ
เอาไม่เป็นไร
มีไหมออฟฟิศมีเวฟไหมไม่มี
เดี๋ยวเอากลับบ้านไปเองอะ
ไม่มี
โอ้ยเขาถ่ายตรงนี้เขาเล่นตรงนี้
เออ
เฮ้ยแต่เราทำอาหารนะมันทำได้
โอ้ย
อ่า
หลายเมนูไม่ต้องเวฟ
จะไปทำตรงไหนไปทำตรงไหน
เออ
ผัดก็ได้ผัดผัดก็ได้ครับผัด
เอ้าเรามีหม้ออะ
มา
เขาช่วยเขาช่วย
อะไร
นี่
ของหวาน
เดี๋ยวไดฟุกุนี่
หมูกุ
นี่
เอาของกินมาหมดเลยมาดูดิ
ไดฟุกุไม่ต้องเอาเราเอามา
นี่ นี่
เนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่ง
เนี่ย
กินยังไงก่อน
เว็บ
มีไหม
โอ้ย
ไม่มี
เสียเวลาเลยนะน่ะ
มีไหม
แต่เรามีหม้อทอดนะ
หม้อทอดตั้งน้ำมันต้มทอดได้
เรามีหม้อทอด
ผัดผงกะหรี่
แอมไม่อยากกิน
นี่
อันนี้ก็แบ่งกันกินแบบ
ทำไมไม่ซื้ออันนี้มันกินได้เลยมา
ไม่ได้อยากกินเลยไงแต่แบบมันก็มีอันที่กินได้เลยเนี่ยขนมอ่ะ
เราสามารถเก็บไว้กินในแบบภายภาคหน้าได้อันนี้คือ
ใช่
อ่ะ
เราเรา
กินแค่วันเดียวไง
นี่คิดถึง
เราก็เก็บ เราก็เก็บได้
อันนี้เก็บเลยเฮ้ย
ไม่ เขาเล่นกันตอนนี้ไหม
อันนี้กินเมื่อไหร่เก็บได้ที่ไหนต้องกิน
นี่
ก็เนี่ยขนมเนี่ย
เลยอ่ะ มันต้องกินเลยอ่ะ
ขนมเนี่ย
ขนมไม่ได้อยาก
เอาไม้ตายเราเลยไม้ตายเราเลย
เออ
เขาผัดไข่
โอ้โหชอบกูด้วย
นี่
โอ้โห
ข้าวผัดไข่เป็น
โอ้โห
อ้าวเรามี
ไง
โอเค
ไม้ตายนะ
โอเค
อ่าไม้ตายอะไรเอา
มีไม้ตายเรา
นี่
เนี่ยมีไหม
นี่เอ้ย
โอ้
โอ้
ย
อันยักษ์อ่ะ
โห
มีไหม
โอ้โห
ใครจะกินหมดเลี่ยนก็เลี่ยน
มีไหม
โอ้โห
อ่ะ อย่าให้เห็นกินนะ
โอ้โห เยอะแยะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย มึงอย่าเพิ่งออกมาดิ
โอเคโอเค
ของเขาหมดแล้วเขาไม่มีอะไรออกแล้วเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
สปอนเซอร์ได้นะคะสปอนเซอร์
นี่
อ่า
ได้ค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมมีอะไรไหมว้าย ไม่มีอะไรแล้วนี่
เฮ้ย
น้ำพริกตาแดง
ไม่ได้อยากกินอ่ะ
ตาแดง
นี่น้ำพริกตาแดงบ้านบัวค้าง
กินบ่อยแล้วครับกินบ่อยแล้ว
นี่มาอีก
เอาอีกเอาอีกพี่เอาอีกเอา
อ่า
ข้าวเหนียว นี่
แบนหมดแล้ว
เป็นไง
อันนี้กี่บาทครับ
ก็อนละห้าบาท
อุ้ย ก็ไม่ได้
มะม่วง
เอ้ยไม่ไม่ครับไม่ครับไม่กินครับอันนี้
อยากกินบ้านก็บ้านก็มีอ่ะ
มะม่วง
ไม่อันนี้ไม่กินนะ
กินจนเบื่อแล้ว
หรือว่าส้มแผ่น
อ๋อ
แค่
แคบหมู
แค่หมูอ่ะ
มีแต่ของที่ต้องกินเลย
เริ่มเริ่มมองแล้วเริ่มมองแล้วว่าจะกินอะไรเริ่มมองแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่แค่มาดูว่ามันแบบมันก็ไม่ได้อยู่
เอาเลยพี่เอาเลยเอาอีก
ไส้อั่ว
ครับอ่า
ไส้อั่วครับไส้อั่ว
โหกินบ่อยแล้ว
ดูทุกคนห้าร้อย
ดูปริมาณเอา
อันนี้ห้าร้อย
ปริมาณ
ดูแล้วว่าของกินไม่ได้อีกสองอันน่ะใช้เงินไม่เป็น
กินได้
น้ำเราก็เยอะกว่า
เออ
ของคาวเราก็เยอะกว่า
มีหมด
ขนมเราก็เยอะกว่า
ขนมก็มี
ของเขาต้องให้นับเป็นชิ้นไหม ให้หนูนับเป็นชิ้นไหม เดี๋ยวนะ
โอ้ยลูกชิ้นเราก็หลายชิ้นเหมือนกันเหรอวะ
อ่ะนับปะเป็นชิ้น
อ่ะ
ไม่ต้องมานับแล้วเขามีจำนวนเนี่ย
เนี่ย อันนี้ก็เยอะ
เฮ้ยแต่อันนี้ผมเคยซื้อมามันต้องแกะแล้วก็กินอีกทีหนึ่งอ่ะ
หาดูก่อน
ด้านในคือยังมีซองพลาสติกอ่ะไอ้ที่ห่อในไส้กรอกอ่ะ
ก็ก็ต้องแกะได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเออ
ก็มันทำได้หลายเมนูไงอันนี้แค่ได้นี่แค่ได้แค่เมนูเดียวอ่ะ
ดูเปิดดิ
เอออันนี้ก็กินเลยเนี่ย
โอเค
ทอดเอง
มัวอยากกินเลยดีกว่าเนี่ยกินได้เลยเนี่ยอุ้ย
เฮ้ย
เนี่ยแล้วพอซื้อของถูกก็จะไม่เห็นคุณค่า
เออ
หาเลยด้วยสั่งนะ หาเลยหาเลยสั่งนะอืม หาเลยเอาดิ หาเลย
ร้านวิวอ่ะ
อียา
จากนี้เนี่ย
อืม กูโดนด่านี่ลูกที่ร่วงอยู่นี่เดี๋ยวพวกมึงจ้องจะด่ากูอยู่แล้วไอ้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยเดี๋ยว
ย กูโดนด่านี่ลูกที่ร่วงอยู่นี่ไอ้เดี๋ยวพวกมึง จ้องจะด่ากูอยู่แล้วไอ้เฮ้ย ขโมย
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้
มานี่แม่เอาลูกชิ้นคืน
ไม่เราก็เอาของเขาไง
อ๋อไป
นี่ไม่มึงแต่ของอะไรกินไม่ได้วะ
ไม่อยากกินอ่ะพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
กูอยากกินอันนี้วะ
ไม่เอาแล้วมัน
เอาไม่เอา
อันนี้
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่อร่อยผมกินแล้วผมซื้อมาไม่อร่อย
อันนี้เหรอ
อ่า
เอานี่ไปพอ
อุ้ยไม่เอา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 ไม่
เอานี่ไปโย
โอ้ยชิ้นเดียว
ไม่ไม่ชิ้นก็กินไปแล้วอยู่ในปากเนี่ย หลักฐานเห็นไม่ได้
อาย
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูนะตัดสินระหว่างทีมมินุกับทีมโยหรือทีมพิงค์กับทีมอีคิว
อย่าทำตัว
อย่าอย่าอย่าใช้
อย่าอย่าใช้
อย่าใช้ความเป็นผู้หญิงเรียกคะแนน
อย่าใช้มาร
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ห้าม โอ้โห
ทีม
ไม่ได้
ห้าม
ทีมพิงค์ค่ะทีมพิงค์
โอ้โหใครที่คิดว่าทีมมินุซื้อคุ้มกว่าคอมเมนต์ทีมมินุ
โหแต่อันนี้
อืม
น่ะ
พอพอ
มันเป็นการพูดให้ทุกคนแบบนี่ไง
อืม กูอยากกินนี้ว่ะกูอยากกินนี้ว่ะ
น่ะเห็นไหมลูกชิ้นลูกเดียวอะได้น้ำตั้งกี่บาท
ความคุ้มไม่เหมือนกันไงความคุ้มไม่
อืม
นิสัยไม่
เหมือนกัน
เฮ้ยมีฟองด้วยเหรอ
ดีเลยอะ
นี่เป็นแบบซาซ่าครับ
เหมือนแบบโซดาอะไรอย่างงี้ไงคะโซดากลิ่นพีช
เฮ้ยใครก็ได้สัตว์นะ
เฮ้ยไม่ใช่มันไม่มีแอลกอฮอล์
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่มันมีแอลกอฮอล์ไม่มี
โซดาโซดาอ่ะให้ท่านผู้ชมตัดสินดีกว่าว่าของใครนี่
โซดา
work กว่ากันห้าร้อยใครใช้เงินได้เยอะกว่ากันนะครับอยากดูในนี้มันมีอะไรอ่ะ
แก
แกะเลยมา
แกะดิให้
อ่า
ให้ทีมเขาแกะดิ
อุ้ยอย่ามายุ่งดิไหม
โอเค
แกะเป็นหรือเปล่า
เออแกะเป็นเป้า
เออ
แกะไม่เป็น
มีแรงปะน่ะ
โอ้โหโย
ลองเสียงดิพี่
นี่
มีอะไรอ่ะ
เขาก็จะมีซองข้างในอีก
ไม้โดนหลอก
ไม่ใช่เขาก็แบ่งกินใครจะมากินแบบนี้ให้หมด
อุ้ยซองใหญ่นะ
เนี่ย
อืมนี่ สิบลอง ไม่หมกเม็ดเห็นเห็นนี่
อันนี้กี่ซองเนี่ยยี่สิบสี่ซอง
นี่ ซองละสองบาทโอ้โห
ยี่สิบสี่ซองไม่หมกเม็ดเห็นเห็น
นี่ อันแค่นี้
อ้าวกิน
เอากินเลย
เอาพี่ก็กินลูกชิ้นผมไปแล้วไง
หยิบเลย เอ๊ะแล้วกินน้ำฉันไปด้วยอ่ะ
อ่าแค่หมูไป
ไม่เอา
สำหรับคลิปนี้นะครับคิดว่าทีมไหนซื้อของได้ดีกว่ากันคอมเมนต์มานะครับแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคลิป วี เอส อยากให้ทำ วี เอส ระหว่างอะไรกับอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับนะครับขอบคุณมากวันนี้ที่ไม่รู้ชนะครับผม
ยังยังให้คนดูคอมเมนต์ดีกว่า
แพ้ชนะ ให้คนดูคอมเมนต์
<laughs> ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี นะครับเฮ้ยเดี๋ยวกูขอบคุณคนนี้ก่อนวะ Super Thanks กูทุกคลิปเลย เดี๋ยว
มีดูคลิปอะ
เออทุกคลิปเลยอะ
ขึ้นเต็มจอเลย
ขึ้นเต็มจอตัวใหญ่ๆเลยเอานี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยค่ะ insert
โอ้เต็มจอเลยตตตต
อืม ขอบคุณมากนะครับ เห็นเลยว่าเป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆเลยนะครับและเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีเสื้อมาขายด้วยอ่า โอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับพี่นุ้เริ่มไม่ไหวแล้วครับไปแล้วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>